สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมอยู่บ้านทรายงาม ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาชม มาเบิ่งบรรยากาศของการหว่านแห ตึกแหลงปลานะครับ พี่น้องครับ ซึ่งบรรยากาศต้องบอกว่า โอ้โห คึกคักแล้วก็สุดยอดมากๆ ครับพี่น้องครับ สุดยอดแบบไหน คึกคักแบบไหน ไปชมบรรยากาศกันครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้โห คักอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดแฮงครับ เบิ่งครับบรรยากาศ มื้อนี้คนนี่หลายแฮงครับ มื้อนี้มีการซิงงัวกันเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่างัวสามโตเด้อครับพี่น้องครับ สุดยอดแฮงครับ อันโทษเด้อครับ มื้อนี้บัตรฝั่งเพิ่นเก็บจักบาทกว่าครับมื้อนี้ บัตร 100 บ่ครับ แล้วแพเด้อครับ แพ 300 อ๋อ ขอบคุณครับ บัตรฝั่งนี่ 100 บาทนะครับพี่น้อง เป็นปลาธรรมชาตินะครับ บัตรฝั่ง 100 บัตรแพ 300 ครับพี่น้อง อุ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย คึกคักหลายครับ มาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ม่วนนำเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งเอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ คึกคักหรือบ่คึกคักกับพี่น้องก็เบิ่งเอาเองเด้อครับเด้อ นี่คือการหว่านแหลงแหนะครับพี่น้องครับ หว่านแหลงแหลงปลาครับ การตึกแหหาปลาหรือว่าการลงปลา หรือไผสิเอิ้นการลงแหก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศนี่คึกคักแฮงอีหลีครับพี่น้องครับ บ้านทรายงาม ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ บัตรฝั่ง 100 นะครับพี่น้องครับ นี่ฝั่งแบบนี้นี่ 100 บาทนะครับ ฝั่งแบบนี้นี่ นี่ครับ 100 บาท ถ้าเป็นแพนะครับ อยู่กลางๆ แบบนี้นี่ 300 ครับพี่น้องครับ บัตรแพ 300 ครับ บรรยากาศนี่คึกคักแฮงครับพี่น้องครับ อู้ย คักอีหลีครับพี่น้องครับ สะออนนะครับพี่น้องครับ สะออน สะออนนำเพิ่นครับ คักอีหลีครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาม่วนครับนี่ครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับเป็นจั่งใด มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง มื้อนี้รางวัลใหญ่นะครับ เพิ่นบอกว่าซิงงัวกันเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ โอ้ สุดยอดแฮงครับบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศ โอ้ย พี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับ บรรยากาศของการหว่านแหลงปลาครับพี่น้องครับ บ้านทรายงาม ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ บรรยากาศนี่สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อครับ อุ้ย คนหลายแฮงครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งว่าเพิ่นหมานหรือบ่หมานพี่น้องครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ